หายแล้ว
อา อาบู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  บู
ไม่ทักทายบ้าง
ลา
ครับไปนู้นดีกว่า ครับตะหล่อมแป๊บ ฮะ ทำไมอ่ะ เนี่ยวันเกิดวันจันทร์เลย
อ้าว ไปลอง
ฮะ
ไปลองผมมีโปรเจกต์สองอันแล้วนะโปรเจกต์โค
เอามาจากไหน
โอ้โห
อันโดก็ต้องปกปกป้องถ้ำเราเอาไว้ให้ได้
ไม่บอก
ไปวางโปรเทคที่ไปวางโปรเทคที่ถ้ำไงโดมีตั้งสองอัน
ทำไมอ่ะ
เอามาจากไหนอะ
โอ้โหโห ซานตาคลอสให้ อะไรเนี่ย
หืม
คลิกขวาเคลียร์ของหมดตัว
อะไรนะ ชวนว่า คุณเกิดน้องทำไม ว่า โดอยู่ร้อน มั้งใช่ไหมโดอยู่ไหนอะ
อะไรเนี่ย
โอ้มีคนทิ้งขนมปัง
สัตว์เลี้ยง เข้าได้เฉพาะ วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับ ถ้าอยากมีสัตว์เลี้ยง เป็นของตัวเองสอบถามได้ครับ หนูเข้าได้เฉพาะ วี ไอ พี อยากมีสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งไหม
เอิมได้ แล้วเริ่มไหนล่ะ
แต่